สวัสดีครับจากร้านบีบีกันอุบลครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร้านบีบีกันอุบลก็มีข่าวมาอัปเดตนะครับข่าวดีเนาะข่าวดี สำหรับชาวปืนแบลงค์กันเรานะฮะ คือปืน KUZEY เก้าหนึ่งหนึ่งนี่นะครับตัวนี้เป็นตัวห้านิ้ว KUZEY เขาเขาทำมาสองขนาดเนาะห้านิ้วกับสี่นิ้วนี่นะครับ คนที่ ซื้อไปแล้วก็จะรู้นะครับว่า ปืนรุ่นนี้ปืน KUZEY KUZEY อักซ่าด้วยนั่นแหละ ยิงไปสักพักหนึ่งคันค้างสไลด์จะชอบงอนะครับคนที่ซื้อไปแล้วก็จะรู้ดีนะครับ งอแล้วมันมีผลอะไรไหมสำหรับคนที่ ยังไม่ได้ซื้อเนาะคนที่ยังไม่รู้ มีผลอะไรไหมก็ มันก็ยังยิงได้ปกตินั่นแหละครับเพียงแต่ว่านัดสุดท้ายสไลด์มันจะไม่ค้าง แบบนี้เท่านั้นเองถ้าคันค้างสไลด์งอเนาะ มันก็เป็นทุกกระบอกครับ KUZEY ทั้งตัวห้านิ้วและตัวสี่นิ้วทำไมมันถึงงอเดี๋ยวผมเคลียร์ปืนให้ดูก่อนถ้าไม่ถ้ามีกระสุนมันจะไม่ค้างแบบนี้นะครับ สไลด์เนาะ สไลด์ค้างก็คือไม่มีกระสุนนั่นเองนะฮะ สังเกตในรังเพลิง โบเบนะครับ นี่ ไม่มีกระสุนเนาะปืนเคลียร์นะอย่าดราม่าผมนะ ถึงจะเป็นของเล่นก็ต้อง ความปลอดภัยต้องมีเนาะ ทำไมมันถึงงอ ผมมองว่าเป็น อ่าโรงงานเขาทำมาผิดพลาดนะครับ เดี๋ยวผมถอดให้ดู ตัวห้านิ้วถอดค่อนข้างง่ายนะครับบิด กดแล้วบิดนี่นะครับ โรงงานเขาทำ บูทนี่นะครับ บูทตัวนี้ บูทมันจะอยู่ใต้ลำกล้องนะครับนี่อย่างนี้ โรงงานเขาบากกล้องมา นี่ อันนี้คือคันค้างสไลด์ นี่นะครับผมจะอธิบาย แบบนี้ ทุกคนที่ซื้อกับผมนะครับ จะเสียเวลานานนานหน่อยแต่ผมจะอธิบายนะครับพักหลังๆหลังจาก ที่ลูกค้าซื้อไปแล้วไม่ไม่ค่อยเข้าใจไม่เข้าใจว่าทำไมเวลาที่ร้านยิงเทส สไลด์มันถึงค้าง ทำไมเวลาเขาซื้อไปแล้วยิงทำไมมันไม่ค้างอย่างนี้นะครับ ก็ก็เลยหลังจากนั้นก็เลยต้องอธิบาย ให้ลูกค้าทุกคนฟังที่ซื้อ KUZEY อักซ่านะครับว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับ คือโรงงานเขาบากร่องมา เวลาอันนี้คือคันค้างสไลด์มันอยู่ใต้ลำกล้องเวลามันกระแทกตึงตึงเวลายิงแล้วมันจะกระแทกมาอย่างนี้นะครับ ตึงตึง บูทมันมันกินไม่เต็มหน้าเห็นไหมครับ เวลากระแทกกินไม่เต็มหน้ามันก็งอได้นะครับ มันทำให้งอได้นะฮะ อันนี้คือตัวที่งอแล้วผมผมดัดเคาะให้มันตรงเนาะตัวที่งอแล้วลูกค้าเปลี่ยนทิ้งนะครับ ผมบอกตรงนี้ไว้เลย เจอปัญหานี้ ผมก็นอนคิดวิเคราะห์นะครับ ว่าจะกลึง ซี เอ็น ซี ทำเป็นเหล็กนะครับ ผมมาเช็คดูโรงงานเขาออกมาล็อตใหม่ๆนี่ ตรงที่รับแรงกระแทกมันก็เป็นเหล็กอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ไม่ได้ใช้แรงกระแทกอะไรนะครับ เป็น อัลลอยเป็นซิงค์อลลอยไม่ไม่จำเป็นต้องใช้เหล็กพูดง่ายๆสิ่งที่ต้องรับแรงกระแทก ต้องใช้ความแข็งตัวนี้ โรงงานเขาก็ทำเหล็กมาแล้ว นี่แม่เหล็กนะครับ กลึง ซี เอ็น ซี ไปก็ไม่เกิดประโยชน์ครับ ถึงกลึงมาแล้วใช้กับบูชตัวนี้ยิง มันก็งอเหมือนเดิมครับ เพราะปัญหาอยู่ที่บูชไม่ได้อยู่ที่คันค้างนะครับ แล้วทำไมโรงงานเขาถึงบากร่องมาแบบนี้ล่ะ อ่าโรงงานเขาวิธีประกอบเขาให้ทำอย่างนี้ครับ ประกอบปืนเนาะ ประกอบปืนของเขานี่แหละแบงก์กัน เดี๋ยวผมทำให้ดูเลย จะได้เห็นภาพเนาะ คือความตั้งใจของเขาที่บากร่องมา เขาให้ประกอบอย่างนี้อ่ะแล้วสลักคันค้างใส่เป็นขั้นตอนสุดท้าย ที่ต้องบากร่องเพราะว่ามันถึงจะเสียบเข้าไปได้ นี่แบบนี้อ่ะแบบนี้นะครับ ซึ่งผมมองว่า ผมไม่เคยประกอบแบบนี้เลย <laughs> นะครับ มันประกอบง่ายก็จริง แต่ว่าถ้าต้องบากร่องบูทเป็นแบบนั้น ผมมองว่าเป็นข้อเสียนะ เพราะยิงไปถ้าเป็นยิงลูกปลอกทองอย่างเงี้ยยิงไปสามนัดแค่นั้นเองบางทีสองนัด สไลด์คันค้างงอแล้วนะครับ ซึ่งผมว่าไม่น่าทำนะครับ เพราะอะไร เพราะเวลาประกอบ ส่วนมากผมก็ประกอบปืนจริงเนาะผมชอบเล่นมาตั้งแต่เด็กอย่างที่ทุกคนรู้นะครับ เวลาประกอบปืนจริงนี่ผมจะประกอบแบบนี้ปุ๊บนี่ผมจะใส่สลักก่อน ไม่ใช่ใส่สลักเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะ แล้วเอียงลงมาเอียงลงมาสักหน่อยให้ให้เห็นรูรูสลักนี่แล้วค่อยใส่บูทหน้านี่นะครับ นี่การประกอบของผมจะเป็นแบบประมาณนี้ คือตรงบูทนี่ก็เลยไม่ไม่ต้องมีร่องบากก็ได้นะครับ นี่นะฮะมันจะทำให้มันกินเต็มหน้าพูดง่ายๆกินเต็มหน้าแล้วทำให้คันค้างสไลด์ไม่งอ ผมวิเคราะห์ดูแล้วปัญหาอยู่ที่บูทผมก็เลยไปจ้างอ่าโรงกลึง ซี เอ็น ซี เขาทำบูทแบบเต็มหน้ามาแบบนี้ครับเห็นไหมนี่เพื่ออะไร เพื่อที่เวลากระแทก เวลาจุดระเบิดปุ้ง มันกระแทกมาข้างหลัง บูทมันก็กินเต็มหน้า ฝั่งซ้ายและขวาเนี่ย มันก็มีโครงปืนรองรับอยู่ทำให้จบปัญหาคันค้างสไลด์คูเซ่งอนะครับ จบปัญหาก็คือทำให้คันค้างสไลด์ไม่งอหรืองอช้าที่สุดนะครับ แต่ผมลอง test ไปหลายร้อยนัดแล้วนะครับ อ่าไม่งอนะครับ สไลด์ก็ค้างได้ปกตินะครับ อันนี้ก็จะแก้ปัญหาในเรื่องนี้ในเรื่อง KUZEY ได้ จบเลยนะครับ จบปัญหาเลยนะครับ สำหรับคนที่ มี KUZEY เก้าหนึ่งหนึ่ง รู้อยู่แล้วก็จะรู้ดีนะครับ ว่าปัญหามันอยู่ตรงนี้ บางคนเวลายิงนัดสุดท้ายเสร็จ ก็อยากให้สไลด์มันค้างแบบ แบบในหนังแบบปืนจริงอย่างนี้เนาะ สไลด์ค้างแบบนี้มันถึง อ่า มันถึงเต็มรอบมันพูดง่ายๆนะครับ บางคนไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรยิงนัดสุดท้ายสไลด์ไม่ค้างมันก็ ก็ได้อยู่บางคนไม่ซีเรียสนะครับ แต่ถ้าคนซีเรียส ก็ต้องซื้อบูทตัวนี้นะครับ จบเลย จบปัญหาคันค้างสไลด์งอนะครับ ผมน่าจะเป็นเจ้าเดียวใน ในเมืองไทยที่ทำขายเนาะ นี่นะครับ ช่างโรงงานเขาก็ ทยอยทยอยทำส่งมาให้นะครับ อันนี้แจ้งราคาเลยนะครับ ตัวบูท ราคาที่เก้าร้อยบาทนะครับ ค่าส่งห้าสิบบาท ไม่มีปลายทางนะครับ ถ้าสนใจก็สั่งทักแอดไลน์เข้ามาซื้อได้เลยนะครับ ที่ ไลน์ ไอ ดี นี้นะฮะ ไลน์ ไอ ดี at sign บี บี เครื่องหมายลบ หรือขีดตรงกลางนี่แหละ ยู บี โอ เอ็น นะครับ at sign บี บี ขีดตรงกลาง ยู บี โอ เอ็น ช่องทางไลน์ช่องทางนี้ได้เลยครับ ไลน์นี้สามารถวิดีโอคอลดูปืนดู ดูผมได้นะครับ ผมเจ้าของร้าน <laughs> เนาะก็ มันวิดีโอคอลได้ มันโทรคุยกันได้ มันก็มีความมั่นใจในระดับหนึ่งนะครับ ที่ร้านก็มีปืนแบลงค์กันอยู่ร้อยสามสิบกว่าแบบเนาะ ถ้าเพื่อนๆเจอปัญหาคันค้างสไลด์งอ ก็ซื้อตัวนี้ไปจบเลยนะครับ อ่ะแล้วอีกอันนึง คนที่ซื้อมีอยู่แล้วยิงแล้ว คันค้างสไลด์งอแล้ว จำเป็นต้องซื้อใหม่ไหม อ่า ตัวนี้มันงอแล้วเนาะผมก็เอาไปเคาะไปดัดให้มันตรงนะครับ นี่ เอามาใส่ยิงก็ได้ครับ เพื่อนๆจะซื้อใหม่ก็ได้ หรือไม่ซื้อก็ได้ครับ เพียงแต่เราเคาะเราดัดให้มันตรงกลับมาคืนนะครับ ก็ใส่ยิงได้ค้างได้เหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผม ทำให้ดูเลยดีกว่าเนาะ ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวยิงให้ดูเลยนะครับ อันนี้เป็นคันค้างที่ ของใหม่นะครับ ตัวนี้บูทเดิมโรงงานที่บากร่องเอาออกนะครับ เดี๋ยวยิงให้ดูเห็นเห็นเลยนะครับ นี่ คือจากการขายนั่นแหละ ลูกค้าบ่นลูกค้าทักมา บ่นว่าอาการเป็นแบบนี้แบบนี้ผมก็เก็บสถิติเก็บ ข้อมูลนะครับอ่าเวลาประกอบที่มีบูทแล้วนะครับ เวลาประกอบให้เพื่อนๆ ใส่คันค้างเข้าไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งใส่บูทหน้านะ เวลาสังเกตตัวนี้มันจะตันใช่ไหมล่ะเราก็ดึงมาสักหน่อยนี่มันก็จะโผล่เห็นเป็นร่องใช่ไหมครับ หรือเอียงมาสักหน่อยให้มันโผล่มันเป็นร่องนะอย่างให้มองเห็นทะลุนะครับ เพื่ออะไรเพื่อใส่สลักเข้าไปได้ อ๋อตัวนี้มันงอมันก็เลยจะใส่ยากหน่อย นี่นะครับโอเค นี่ เดี๋ยวขออนุญาตเอาที่อุดหูแป๊บหนึ่งครับ ปกติโรงงาน KUZEY ก็ทดสอบระบบนี่เขาทดสอบด้วยกระสุนปลอกเงินนะครับ นี่นะ เวลายิงปลอกทองนี่บางครั้งมันสะท้อนถอยหลังมาเร็วเกินไปและสุดท้ายสไลด์ไม่ค้างได้เหมือนกันนะครับ อ่าผมจะยิงปลอกเงินให้ดูก่อน ปึ๊บ เอา โอเคอันนี้คือปลอกเงินปลอกเงินขอบจานท้ายเล็กแล้วก็จอกกับค่อนข้างแข็งนิดนึงบางครั้งบางครั้งแต่ไม่ทุกครั้งนะอาจจะได้สับซ้ำเนาะ เป็นเรื่องปกติ ส่วนคราวนี้ก็ปลอกทอง ปึ๊บ นี่ เสียงจะดังแน่นกว่านะครับไฟแฟลชก็สวยปลอกทองเนาะแต่มันแรง ความแรงของมันนี่แหละเวลาสะท้อนถอยหลังทำให้ ถ้าใช้บูทเดิมนี่ ยิงไปแค่สองนัดสามนัด คันค้างสไลด์งอเลยนะครับงอแล้วก็มีผลทำให้ไม่ค้างแบบนี้นะ อันนี้ก็คือบูท บูทที่ผมทำขึ้นนะครับเพื่อจบปัญหานี้โดยเฉพาะ เดี๋ยวคลิปหน้า อีกประมาณ สามสี่ วันเขาจะส่งบูทของอักซ่ามาเดี๋ยวทำคลิปรีวิวลงอีกครั้งหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็จบปัญหาคันค้างสไลด์งอในปืน KUZEY นะครับคลิปนี้เนาะ เดี๋ยวยิงให้ดูอีก ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวทีนี้มาดูตัวสี่นิ้ว สี่นิ้วนี่ เขาจะแกะยากหน่อยนะครับด้านหน้าเนาะ นี่ ถ้าแกะยาก ให้เพื่อนๆไปซื้อ ตัวนี้ครับ ตัวถอดมันจะมีแบบนี้ใน Shopee มีนะครับ ก็กด กดแบบนี้เลย กดแล้วก็บิดสมมุติว่ามันบิดมาไม่ไปเนาะ อ่ะสมมติว่ามันบิดไม่ไปบางกระบอกนะ บางกระบอกบิดไม่ไปก็ใช้กด กดแล้วก็บิดแบบนี้มันยังไม่ออกนะครับ เปิดประตูระบายควันนิดนึง ไม่ออกแล้วก็ใช้อันนี้จิ้มครับ จิ้มแบบนี้แบบช่างยนต์ทำทำลงคลิปอยู่ครับ นี่จิ้มด้านหน้าออก นี่ก็ เลื่อน ปึ๊บ นี่บูทเดิมเขาจะ ทำมาแบบนี้นะครับ ซึ่ง ไม่โอเค <laughs> ก็เปลี่ยนบูทใหม่ของผมนี่แหละ นี่ ใส่เข้าไปวิธีประกอบก็ เราต้องใส่สลักก่อน ถ้าใครเคยชินกับการ ใส่สลักทีหลังก็แนะนำให้ ฝึกไว้ครับมันก็ไม่เสียหายถ้ามันเป็นแบบนี้เราก็ดึงนี่เห็นไหมครับ ใส่สลักเข้าไป บางรุ่นบางกระบอกตัวนี้จะโผล่มาเยอะหน่อยตัว ตัวสำหรับดัน นี่นะครับ เราก็ต้องใช้ อะไรมาเขี่ยมันนิดนึง เขี่ยมันดันเข้าไปนะนี่ เรียบร้อย อันนี้คือตัวสี่นิ้วนะฮะ เดี๋ยวผมยิงเทสให้ดู เอาปลอกเงินก่อน เงินสองนัด เปลี่ยนแล้วมันก็จบปัญหาก็ดีครับสำหรับคน อยากให้มันเหมือนจริงเนาะ มันก็ต้องนัดสุดท้ายก็ต้องค้างแหม นะฮะ นี่อันนี้ก็ยิงด้วยปลอกเงิน อ่ะก็ค้างปกตินะครับ อ่า ทีนี้มายิงปลอกทอง นี่นะครับ สังเกตเสียง จะดังแน่นกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ นี่ ก็ ประมาณนี้ จบปัญหาคันค้างสไลด์งอใน KUZEY AXA นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ แอดไลน์มาได้เลยครับ อันละเก้าร้อยห้า เก้าร้อยบาทค่าส่งห้าสิบบาท วันนี้ก็มี ข่าวมาแจ้งเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม